วันนี้พบกันวันแรก โดยปกติพี่โอ ถ้ามีรายการซ้อม หรือมีรายการที่จะซ้อมเนี่ย พี่โอจะ นัดพวกเราเนี่ยมาซ้อมก่อนพวกผู้เล่น คือจะต้องลงสนามก่อน เพราะว่า เราจะต้องซ้อม basic ก่อน อย่างบอลไม่ห่วง แต่เราสองคนนี้ต้องเริ่มต้นใหม่ต้องมี basic เพราะว่าเราต้องอยู่อีก3 ปี เนาะ basic ตัวนี้ที่ได้ไปมันจะติดตัวเราไปเหมือนที่บอลเขามีอยู่ เพื่อเราที่จะไปต่อสอนน้องต่อในกรณีที่ถ้าอนาคตไม่ได้อยู่ที่นี่ นะครับ หรือถ้าแม้เราอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนบอลไม่เก่งเหมือนเพื่อนแต่สุดท้ายเนี่ยพอเราไปเป็นตำรวจเดี๋ยวเราก็ต้องไปเตะบอลทีมตำรวจทีมนู้นทีมนี้ถูกไหมทีมของโรงพักทีมอะไรอย่างนี้เด็กที่มีเนาะมันก็จะได้ใช้อยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าเป็นช่วงกีฬาเราอาจจะหน่อยที่อาจจะนัดบ่าย 3แล้วพี่ว่างบ่าย 3เลย เราเสร็จจากเรียนเนี่ยว่างทุ่มก็ประมาณบ่าย 3 ทุ่มช่วงเนี้ย คือพี่มาก็ลุยกันได้เลยพี่บ้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็จะหนักหน่อยเพราะว่า สำหรับคนไม่เป็นก็จะหนักหน่อยถ้าคนเป็นแล้วก็ ต้องหนักเหมือนกันเพราะว่ามันได้มีโอกาสไปใช้ในการทำงานเนาะเดี๋ยววันนี้พี่จะให้เริ่มก่อนของบอล ถึงจะเป็นอยู่บ้างแล้ว แต่ก็ต้องซ้อมด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเห็นตรงนั้นไหมที่พี่ทำไว้ พี่จะให้สองคนเนี้ยฝึก การยืนก่อน วิธีการยืนผู้รักษาประตูการยืนก็ยืนท่าพร้อม แล้วก็การเคลื่อนที่ต้องใช้ปลายเท้าเคลื่อนที่ เราจะไม่ยืนเต็มเท้า เราจะต้องยกส้นเท้าขึ้นนิดหนึ่งเพื่อเป็นการเคลื่อนที่เราจะได้ ไปได้เร็ว โอเคแล้วเดี๋ยว ไปนู่นก่อน โอเคไป